ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเบิ้ลนะครับ เจ้า All New Exciter หนึ่งห้าห้า คันนี้ให้ฟังกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเบิ้ลปกติอ่ะผมเชื่อว่าอ่าหลายหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินแล้วแหละนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเบิ้ลในสถานที่ที่หนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ ผมจะมาเบิ้ลในอุโมงค์เนี่ยให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ ผมลองแล้วล่ะเมื่อกี้ล่ะ โอ้โหโคตรเร้าใจเลย มาเบิ้ลในนี้แหละ ไม่หนวกหูใครแน่นอน <laughs> ไกลไกลไกลบ้านคนด้วยนะครับ ฟังกันไหมแหม่เสียง เล้าใจ เอาแบบรอบต่ำ ไม่เท่าไหร่ ต้องรอบสูงๆแหมเสียงท่อมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพื่อนๆ แต่ต้องเสียงเครื่องยนต์เนี่ยแหละมันเล้าใจนะ เออ ถ้าเปลี่ยนท่อนี่มันจะขนาดไหนนะ <laughs> อันนี้ท่อเดิมด้วยนะ ท่อเดิมเนี่ย อ่า ผมให้ให้ดูนะ ท่อเดิมติดรถเลยนะครับ เสียงยังเป็นอย่างนี้เลย ถ้าใส่ท่อแต่งเนี่ย มันจะ มันจะเป็นยังไงเนี่ย แม่ เอาไว้วันหลังหา อ่า ใส่ท่อแต่งแล้วมา <laughs> ลองเบิ้ลดูดีกว่า แต่คงไม่พอมันขนาดนี้หรอกมั้ง อันนี้มัน มันไอ้นั่นอุโมงค์เชื่อมผืนป่านะครับ ตั้งใจ <laughs> แถวบ้านก็ไม่ค่อยมีแบบนี้ซะด้วย โอเค เดี๋ยวผมมาถ่ายงานต่อนะครับ